เพราะว่าเขตนี่มันเป็นเขตดินดานเนาะน้องเนาะมันมันบ่คือดินทราย
แม่นมันเป็นดินดาน
กินแล้วแหละน้อง
มันก็แข็งในในหัวมันก็อันนั้น
อืม
มือมันแตกไปแล้วพวกมือนี่มันเจ็บคอแขนนี่แหละ
แบบว่าเฮาวัดเนาะ
แม่น
โอ้คือเห็นสภาพเลยพี่น้องวัดก้อนทีไป
มือเลยปวดเบ้อเลยโอ้ยพอดีลำบาก
พักผ่อนเนาะพักผ่อนเนาะไปเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยหมายสิเอาฮอดอยู่บ่สี่เมตรนี่
โดย แต่เป้าหมาย กะบ่ฮอดดอกพอมันก็สิลงคุ้งหินดานมันก็ไปต่อบ่ได้แล้ว
อ๋อมีแต่ว่าเฮาก็ขวดเฮาก็อิหยังให้มันกินเกลี้ยงแล้วก็
แม่น
แล้วน้องสิเอาท่อมาใส่บ่
ก็จะเอาท่อมาใส่
ประมาณจักท่อนน้องนะ
ก็ประมาณสี่ท่อนห้าท่อนพู้นแหละเพราะว่า
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาบนนี้แล้วก็เห็นแต่เสาเนาะพี่น้องยืนสับลาบอยู่อ้าเด้อเนาะอ่า เอฟ ซี หลายๆคนก็คือสิคุ้นหูคุ้นตาเนาะพี่น้องอ่าฮู้จักบ่เนาะนี่จำได้กันอยู่บ่เนาะว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยแล้วเนาะอ่าตอนนี้ก็อยู่เฮือนอ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนน้องนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่านี่นะเป็นเฮือนเสานี้เนาะน้องแววตาเนาะอันนี้เฮือนเสานี้ตัวที่ว่าบ่ทันแล้วเนาะ
แม่น
อ่านั่นเป็นเฮือนสาวหยังก็สาวปุ้ยเนาะสาวปุ้ยหรือว่าเอ้ยปุ้ยโดยเนาะสวัสดีเด้อ
แม่นแล้ว โอ้ยสบายดี เนาะกับทักทายสบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ
โดยอ่าเป็นจังใดคือจังเสียงเหียบอยู่ตากแดดสิกลับมาหน้าซีดหน้าเหลืองอีกแล้วบ่
ก็
อ่าไข้ขึ้นอะไรก็ได้
เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นเอาอดเอาเนาะอีกจักมื้อ
อย่าญาติกันกินได้นี่ก็เหลือน้อยเดียวนี่ก็ได้เนาะ มันร้อนเด้
<laughs> อ่าเดี๋ยวจักมื้อเข้าที่เข้าทางเดียวอ่ามื้อใดมันเด่นแห้งเดี๋ยวพาขี่รถใหญ่
อ่าเด้อ
<laughs> แต่ว่าเกียมเด้อเงินเด้อเงินใช้น้ำมันเด้อ
เออ อุกแต่เงินใส่น้ำมันนี่แหละว่าตายเอ้ย
<laughs> เออ
มีรถแล้วมาอุกเงินใส่น้ำมันบาดนี้
เอาเนาะเออไล่ให้กันครับคือรถจักรคือเก่าแล้วก็ใครแน่เข้าไปหลายคนเด้ปูละห้าสิบปูละเช้าก็ว่ากันไปอ่า
แม่นแม่น เพราะว่า มันก็แดดแรงหั้นนะพี่น้อง
แม่นก็คือว่าแหละเนาะเอามีแล้วก็สำบายใจแน่แบบว่ามีงานใหญ่งานหยังแน่เขาก็
พอได้แก่เนาะ
อืมหรือว่าไปเดึกไปไกลมันสะดวกสบายพี่น้องเลย
กลางค่ำกลางคืนโอ้เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยขี่รถจักรเรานะ
อ่านี่แหละจังว่า ตัดสินใจเอาเนาะ
เห็นสภาพมื้อนั้นยังย้านเลยสาวแววอันเห็นถือผ้ายาว
อืม
ขี่รถเซซ้ายเซขวานั่น
แม่นมื้อนั้นน่ะเจอ
เนาะ
คนเมาทางพี่น้องจักสิแม่นเมายาจักสิแม่นเมาเหล้าปุ้ยว่ะ
แม่น ใครแต่ว่ามื้อนั้นเราขี่รถพ่อเฒ่าบ่าวต้าไปเนาะ
แม่นตวาดอ่า อาวุธเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะนำทางไปมาอยู่
คำขี่รถจักรก็คือย่านแฮ่งเป็นตาย้านขี่รถจักร
แมนแมน ตอนนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้ามา เพื่อนน้องนาก็เพื่อสิมาอัปเดตอ่าเบิ่งห้องน้ำบ่แม่น
<laughs>
เอ่อน้ำสร้าง
เนาะสร้างเพิ่นขุดมื้อนั้นเนาะ
อ่าน้ำสร้าง เพราะว่าบอกบอก เอฟ ซี ว่าเอ้าเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าจังใดอ่าบ่อน้ำเพิ่นขุดถึงบ่หรือว่าจังใดเนาะ
สาวแววยังลุ้นอยู่มามื้อนั้นบ่เห็นเพิ่นแต่บ่บ่ได้ยอมเบิ่งเด้เพราะว่าอยากลุ้นนำกันเด้
หรือว่า เออเข้ามาแล้วมาบ่เห็นผู้เจ้าเพิ่นมื้อนั้นเนาะ
บ่ยอมเบิ่ง แม่น
เอามื้อนี้ฮอตแล้วเด้อเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อ่ากราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่า อันนี้นะสิเป็นเฮือนน้องน้องสาวของเอ้ยปุ้ยเบิ่งเนาะอ่าเดี๋ยวสิทัก
โอ้ สาวนี่น่ะเป็นน้องสาวเอื้อยปุ้ยบ่
แม่นน่าน่าจะเป็นน้องสาวกันพี่น้องเดียวกัน
อืมแต่บ่แม่นบ่สาวเฮือนเพิ่นอยู่นี่กับแม่เฒ่าเพิ่นน่ะ
อืม สิอีกผู้หนึงได้อ่าผู้หนึงนี่เราไปตัดอ้อยได้นี่แม่น้องๆเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเข้าไปหาน้องๆเพิ่นเด้ออ่ามาเนาะขอบใจหลายๆอ่าเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ล่ะเห็นแต่น้องๆเพิ่น โอ้ยเนาะ <laughs> อ่าตัวได้ทรงผมกระโปะคักแท้นี่เนาะ จื้อบ่าวได้อยู่บ่ล่ะ
ดีได้
หืมจื้อได้อยู่ บ่าวชื่อจังไดเอ้า
บาต้า
โอ้ยใครแน่ฉันเนาะอ่าสบายดีด้วยฉัน
สบายด
โดยใช้แหละอันแม่เจ้าไปใช้แหละ
ี แม่
โดย แม่ไปตัดอ้อยบ่แม่ไปใช้
แม่ไป ไปใช้
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกปรึกษากันก่อนเอ้า เอาเพิ่นเพิ่นย่าอะไรตัดอ้อยนะ
เนี่ย
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกแค่มาไปใช้กะ
ไปไป
อื
บอก
มบอกอ๋อคือได้มันหัวใหญ่แท้นี่เนาะอ่าอันนี้ เพิ่นเอิ้นมันสำปะหลังบ่นี่กะน้องหรือมันต้นบ่
มันต้น
มันต้นบ่ตัวนี้ฮะ
โดย
อ่าแต่ว่ามันสำปะหลังมกกะคักเด้อย่านย่านอัน เป็นไรมัน มันเสียบท้อง มกบ่สุก พากันกินสองคนไอ้น้องเสียบท้องหมดเอ้าเพื่อแม่มาบ่แห้งแล้ว อ่าโธ่เผานาเนาะ เผานาเผาเฮือนเผาเทียงพี่น้องเอ้ย เอิ้นได้หลายแบบ บัดไม่ตู้ได้ใช่ไปใช้
มาตู้ ไป
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ไปสอนกุ้ง
ไปชอนกุ้งโอ้ยใครแน่ฉัน เดี๋ยวว่าบ่ฮู้คือแม่นะ จักว่าลักไปน้ำผู้บ่าวแล้วจักแม่กะ โอ้ยนั่นแล้วถามมาชังให้เนาะ <laughs> อ่าแม่เจ้านะแม่นี่ล่ะวะ
โดย
แม่นี่พี่น้องเอ๋ยหรือว่าแม่น้องแพทย์แหละเนาะ แม่นบ่ โอ้แม่น้องแพทย์น่ะเอ้ยปุ้ยเนาะ อ่าโอ้ยบ่ตาเองก็ได้ลืม เว้า อ่าสนหน้าสนหลังอยู่ <laughs> เป็นจังได๋ใจล่ะเฮือนนี่เอ่อได้ได้ยินผู้ใหญ่เพิ่นว่า สิมาต่อเติมให้อยู่บ่นี่
โดย
เออเพิ่นเว้าอยู่เนาะ
โดย
โอ้ผู้ใหญ่ทั้งใดแล้ว จือบ่เนาะบาดนี้
ลาวลาว
บ่าวลาวโอ้เนาะเพิ่นมีข่าวดีเรื่องเฮือนพร้อมเนาะ อ่ากินแล้วข้าวฮะ
กินแล้ว
กินแล้วได้ไปช้างกิน
ลาจีน
ลาบซีดโอ้ยใครแน่จ้ะเนาะแต่แซ่บอยู่ อ่าเถอะ มื้อนี้ซื้อมันเผาเนาะมาต้อน อ่าลูกน้องนาหรือว่าเขาน้องนาเพิ่นแหละเบิ่งเนาะเดี๋ยวสิ อ่าแบ่งให้น้องเพิ่นอ่าจากหัวจากใดพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาก็แวะน้องเพิ่นก่อนนั่งกระมอกอยู่เนาะ เบิ่งเบิ่งเอาเงิน ให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะพอได้ อ่าซื้อขนม อ่าไผเด้เป็นเอื้อยบาทนี่เจ้าบ่เป็นเอื้อย
โดย
อ่าเบิ่งเบิ่งว่า อ่าผู้เป็นเอื้อยเนาะเอาเอาเอาใบสีนี่ก็ได้เอื้อยเนาะอ่ะ โดยเอาน้องเอา น้องได้ชงใบไม่ได้น้องนะป้า <laughs> อ่าป้าไปเอามันเผาน้ำบาวก่อนมาสู่น้องกินปะ อ่ามาโลดเจ้าหั่นละ
ไก่หยัง
เออพากันเก็บไว้ซื้อขนม
ไก่
เฮ้ยน้องพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งมันเผาปั่นนาน้องเพิ่นก่อน โดยสบายดีบ่เวียด
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดีอ่าอ่าจับกล้องให้ดูบัตรหนึ่ง อ่าลอยมันเผาน้องนาก่อน
ถึงไหนบัดนี้เจ้าเป็นคนซื้อมาว่าลอยละบัดนี้
เอาเนาะผู้ชื่อมาตอนเพิ่นตอนน้องเพิ่นน้ำ
อืม
ตอนน้องเพิ่นน้ำก่อน
น้องหยังนะคือทรงผมคือคักแท้แต่ละคนนี่
รายรายงานตัวมึงรู้น้อง
ชื่อจังไดชื่อจังได
หืม
เจ้าชื่อจังไดเจ้าน่ะผู้ถือเงินน่ะ
ชื่อ ชื่อชื่อหยังชื่อหยังบอกเพิ่นดูเพิ่นยังบ่จักนะ
น้องเค้ก
น้องเข็ม
น้องเค้ก
น้องเค้กเออน้องน้องหยังใช่
น้องแป้ง
น้องแป้ง
น้องแป้งน้องเค้กกับน้องแป้ง
น้องแป้งน้องเค้กเพราะว่าจะเป็นเอื้อยเนาะอ่าน้องแป้งน้องเค้กอ่
โดย
เออ
า
เค้กเนาะ
เป็น
ฟังอะไรไม่ใช่เพื่อน
เป็นเป็นพี่น้องกันนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะกับอ่าเขา นี่ก็ได้เอาแต่ว่า อ่าปั่นเพิ่นน้ำ เอ้า ฮึบ
เข้าใจ
อ่าโอเค
ไปปันกันบาดนี้ไปสิปันเป็นบาดนี้เนาะ
ปั่นกันเนาะ ตัวแหละอ่า มากับบางมือกับพ่อบางมือกับบ่พ่อนะ น้องเพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็ไปลิ้นอ่าแม่นะยาได้ตัดอ้อยเนาะ
โดย
อืม ยาแล้วเพิ่นว่า ปะจะเดียวอ่าบ่าวขออันนี้คืนเด้ออ่าโอเค อ่าเนาะไปให้น้องเพิ่น พากันไปกินพี่น้องเอ้ย ปะน้องแววตา <laughs> ยังไม่ได้เปิดคลิปอยู่
เดี๋ยวไปก่อนเนาะ แม่นแม่น
โอเคโอเคใช่ไหมเดี๋ยวเข้ามาก่อน น้องนาอยู่บ่เนาะน้องนานี่ เออว่าอะไรก็เบิ่งเบิ่งสปอนเซอร์พ่อพี่น้องเนาะ อ่ามามา เพราะว่า
ใหม่ขายดี
ใช้ไม่ขายดีผุนโฆษณาอีก
โอ้ข่อยโฆษณาไปเรื่องข่อยคือเนาะ
เออ ป้าสงสัยน้ำมีแล้วเบิ่งนี่จังเห็นอันว่าต้นหมากพริกต้นหมากยางชุ่มๆนี่ โอ้พี่น้องเนาะพริกหมากพายเพิ่น อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้เอาไม้เอาหยังขันไว้เรียบร้อยเลย โอ้ แทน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  แทนแทน ปุ้ย จำหว่ำอยู่พี่เนาะ บ่แม่นคือเฮ็ดเอืองเมืองท่านนะ โอ้ ปูพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิซูมกล้องให้เบิ่ง อ๋อจีวิวอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะพุ่นเนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้อง อ๋อโธ่เลิกอีหลีเด้อ ไปสิว่าจักแมทเดี๋ยวสิไปถามมันน้องหน้ากับอ่า เวปุ้ยเพิ่นก่อน มันเป็นคนขุดมื้อนั้นน่ะน้องหน้าขุดลงฮอดแต่พักนี่มื้อนั้นเนาะ อืม เอฟ ซี เพิ่นยังว่าย่านขาดอากาศอยู่เลิกหลายก็ได้ โอ้ อ๋อจังได้บักล่าขึ้นมาอยู่พี่บัดนี้ โดยสบายดี โอ้เอามันเผานี่ เออ ฮ่าโถยอสิบ่ได้พุ่น ฮะ เป็นหยัง อ่าเนาะ
ตาเพิ่นอ่าเฮ็ดหยังเด้นั่น
เอ อ โอ้ยเอามันเผาให้น้องเพิ่น
มาเมื่อกี้นี่ให้มันเผา
แม่นแม่น
ตกสบายดีเด้อ
เลยเบิ่งยันเดียวถามมัน น้องหน้าเพิ่นก่อนจังไดเนาะบ่แม่นอ่า ชะงาบชะเงยอยู่จัก <laughs> ฮ่าโถ่
ลงเลือดลงอาบน้ำ
ไอ้เนาะ โดยสวัสดีน้องหน้า
สบายดี
จังไดคือนางโชว์เชยอยู่เดี๋ยวนี้
เจ็บเจ็บแขน
เจ็บแขนโอ้ยกินง่วงก็จ้ำเกลือแล้วนี่โลดเนาะ
เลย
อ่าอ่ะเนาะสปอนเซอร์ อ่า
เออ
ก็ สำเร็จเนาะในการขุดสร้างเนาะ
ยังบ่ทันได้
ฮะ
แล้วหรอก
ยังบ่ทันได้แล้วอยู่
เจ็บแขนแห้ง
เออ
แขนมัน ไข่
เจ็บแขนนี่เจ็บย้อนขุดสร้างหรือว่าเจ็บย้อนเฮ็ดอย่างอื่น
ก็ตอกสั่ง
เออ อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะได้จักเม็ดอันเนาะ
ประมาณสี่เมตรสามเมตรสามเมตรปลาย
โอ้เดี๋ยวถึงน้ำซะก่อน โอ้ถึงถึงไวเกินคาดอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่าคิดว่า สิบเมตรเป้าหมายเนาะเนาะ
<laughs>
ยังสิขุดลงอีกอยู่อ่ะ
ก็ยังสิขุดลงอยู่เพราะว่ามันดินดาก
อ๋อต้องเอาแบบให้มัน
มันยังมีดินดากอยู่
ถึงดินดานซะก่อน
แม่นมันมี ดินดาก ตอนแรกมันมีหินอยู่ชั้นสองสามชั้นพอลงไปอีกมันก็มีดินดากมัน
อ๋อ
เดินดากขุดลงไปอีกแมตรหนึ่งจะฮอดหินดาน
อืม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 
จากดินดากนะ
อืมถือว่าสำเร็จอยู่ซั่นเนาะ
โดย
เห็นผลแล้วบัดนี้ตะกี้ว่าขุดลงไป ห้าเมตรหกเมตรยังบ่เห็นน้ำนี่ก็จะถอยแล้วเนาะน้องเนาะ
แม่นกับมันถอยบ่ มันเมื่อย
เมื่อยเจ็บแขน อ่าบัด แบบว่าจังใดเฮาลงไปเลิกเลยหายใจก็ฝืดแน่เลยเนาะ
แม่นหายใจมันก็สะดวกอยู่แต่ว่ามัน หินมันแข็งมันเจ็บแขนตอกผู้เดียวบกบก
โอ้ ตอกเอาบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
แม่น
เออเล็กเล็กเล็กแสลงนี่บ่มีบ่เล็กเล็กชับเล็ก
เหล็กซับกับมันซับ
มันจังหวะจ้อเนาะ
แม่น
อ๋อ
เราต้องใช้ซิวตอกเอาลงทีละ หน่อยนะแตกออกไปเป็นเพื่องเป็นเพื่องจังซี่นะ
อ๋อเนาะ อ่าอ่าอ่าโอ้เนาะเพราะว่าเขตนี่มันเป็นเขตดินดานเนาะน้องเนาะมันมันบ่คือดินทราย
แม่นมันเป็นดินดาน
กินแล้วแหละเนาะ
มันก็แข็งในในหัวมันก็อันนั้น
อืม
มือมันแตกไปแล้วพวกมือนี่มันเจ็บคอแขนนี่แหละ
แบบว่าเฮาวัดเนาะ
แม่น
โอ้คือเห็นสภาพเลยพี่น้องวัดก้อนหินไป
มือปวดเบ้อเลยโอ้ยพอดีลำบาก
พักผ่อนเนาะพักผ่อนเนาะไปเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเอา
โดย
อ่าบัดอ่าเขตที่ว่าเพิ่นเอามือทางชุบๆลงนี่มันเป็นดินแห่ดินทรายน่ะเนาะ
แม่น
โอ้นั่นเป็นทราย อันนี้บัด ดินด่างอ่าดินดากอ่าแข็งๆนะพี่น้องเอ้ย
โดย
ฮะ โอ้ยถามน้องหน้าเพิ่นนี่แหล้วได้สี่ห้าเมตรถึงน้ำก้อนเพิ่นว่า บ่ทันฮอดครับ
บ่ทันฮอดสิบเมตรซ้ำเพราะว่ามัน
แต่เป้าหมายสิเอาฮอดอยู่บ่สี่เมตรนี่
กะบ่ฮอดดอกเพราะมันก็สิลงคุ้งหินดานมันก็ไปต่อบ่ได้แหละ
อ๋อมีแต่ว่าเฮาก็ขวดเฮาก็อิหยังให้มันกินเกลี้ยงแล้วก็
แม่น
แล้วน้องสิเอาท่อมาใส่บ่
ก็จะเอาท่อมาใส่
อ่าประมาณจักท่อนน้องนะ
ก็ประมาณสี่ท่อนห้าท่อนพู้นแหละเพราะว่า
โดย
มันยังอันนั้นอยู่
โดยโดยมามาบ่เวียด
ต้องฟังนำเด้อเนาะบ่ต้าเนาะโดยสบายดีเด้อเนาะ
อืมน้องนาเพิ่นว่าประมาณสี่ห้าท่อนเพิ่นว่า
โดยสบายดี
เพิ่นสิใส
เสียง่อ่าเสียงโทรลงบ่
แม่นแต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีมาเนาะน้องเนาะอ่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีดอก
ก็แล้วขุดสร้างพู้นแหละ
แล้วทั่วพุ่นละเพิ่นว่า เพราะว่าท่อกับ มันมันมันต้องใช้ท่อน้อยกว่าที่ว่าว่าขออนุญาตนำใช้ห้องน้ำที่น้องๆเนาะ
แม่นท่อเม็ดเม็ดปลายเม็ดหนึ่งนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่านี่มันขุมบ่ได้กว้างปานใดนะ
ท่อนะ
กว้างเนาะเออ
โดย
แต่ว่าเฮาบ่ใช้บัดยามฝนมานี่เจือนนะ
เจอ
แม่นยามฝนมาก็เจือนดินเจือนลงคือเก่ามันก็ต้องได้ใส่กันเจือน
อ่า อ่าอ่าอ่า อย่ามันเจือนพี่น้องเอ้ย
บอกว่าสิบเมตรสิพ่อน้ำนี่พ่อก่อนอาคิดบาท
แม่นถือว่าไวเกินคาดอยู่โอเคอยู่
โดยมันก็ ยังไคอยู่ยังว่าบ่ได้ขุดลงเลิกปานใด
โดยโดย
เนาะ
อ่า
ขุดจนสร้างนี่จนว่าเจ็บแขนไปต่อขุดต่ออะไรมันมึนมือมึนมันไปหมดเลย
เอ่ อแนววัดตึม
โดย
ตึมตึมอยู่
ยังมาจากนอนพักผ่อนมันบ่ไหวก็สิขุดต่อไปนั่น
พักผ่อนซะก่อนน้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ส่วน
ยองอย่างเดียวบ่ได้เด้เนาะ
แม่นส่วนผู้เป็นเมียก็กำลังเฮ็ดเวียกแล้วยังเปื้อนยังเปื้อนอยู่บ่ตาบ่พาเขากล้องได้อะว่ะ
อืม
อ่าพูดได้ยินแต่เสียงเทิงพุ่น โอ้ยเนาะ
<laughs>
โดยบ่ยุบบ่ยั่วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าซิว ใช้ซิวซิวอันใหญ่ๆอยู่บ่ซิว
ถึงได้บ่ตา
ชิวเฮ็ดเอาเองนี่แหละเอาเหล็กเอาหยังตีเอา
อ๋อกูย
ฮะ
เล็กสามตาหั่นน่ะเล็กอันมันก็ให้ควงเลย
เออ
เออ
ถ้าว่ามีเหล็กแสลงเหล็กใหญ่ๆจะดีนะเนาะมันก็สิแตกง่ายอยู่บ่เวียด
ก็ โดย
อืมคือคือตอนคือตอนนี้นะพ่อดินแก่นบ่
เหล็กสกัดใหญ่ๆนะ พ่อดินแก้นบัดนี้
อากู
ตอนนี้มันหากะ ชอดแล้วดินนั่นแข็งๆนะ
อืม
มีดินดาร์กป่ะนี่
อ่าต้องเอาลงอีก
โอ้คือคือเป็นชั้นเป็นชั้นไผมันเลย
แม่น
ต้องเอาแบบสั้นตัวนี้ออกแล้วก็
ต้องเอาเอาดินดากออกแล้วก็พอแล้วนี่มันเมื่อยมันเลิกแล้วมันเจาะลงต่อกับไหวแล้ว
อ่า
อ๋อ
แต่อึไว้ดีเด้หัวซัก
โดย
อันนั้นก็พันได้แล้วได้หา
ขมำลงอ่ะ
อืม
เฮ็ดบ่น้องเห็นเป็นหอมไว้เป็นหอมดินดากอะไร
อืม อ
โอ้คือตัวนี้ล็อกนี่นี่อ่ายังเป็นดินแก่นล็อกนี่ลงไปฮอดดินดาก
ื ม แม่นแม่น
แม่น
โอ้
แต่ว่ายามลงกับให้อันเอื้อยให้หยังเพิ่นอยู่นำได้เนาะอ่าบ่แม่นสิลักลงเฮ็ดคนเดียวได้
เรื่องผู้เดียวบ่ได้เนาะ
อย่ามันเจือนมันหยังอะแล้ว
<laughs> แม่นมันบ่อันนั้นแล้ว
อ่าอย่ามันเจือนลืมลืมทำลงหั่น อ้ายเนาะแต่ว่า พากันมาเว้ามื้อนั้นน่ะแบบ ปอสิบเมตรอะนะ เอฟ ซี เพิ่นเห็นเพิ่นก็มิ่นหลายอยู่โอ้ว่าซั่นยัน
เป็นได เลิกเลิกเนาะอ่าขาด
มันเลิกอะนะแล้วก็สงสารน้องนาเพิ่นเด้ว่าซั่นยังขาด
ขาดหยังขาดอ่าอากงอากาศ
โดย
อากาศพร้อม ระวังได้อยู่ซั่น แต่ว่าสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยถึงแล้ว
โดยอากาศถึงแล้วขุดได้แล้ว
ความความสำเร็จมาฮอดแล้วก็จั่งใดมีความดีมุกดีใจเนาะว่าต้าเนาะ
เดี๋ยวเนาะเห็นหน้าเป็นในแล้ว
อ่า
ตอนแรกว่าสิยาแล้วแหละมันบ่พอน้ำก็เลยอยากยา
อ่าสู้ต่อก่อนว่าซั่น
เออ
แม่นแม่นแม่น
ในระยะห้าเมตรแม่นพอเลย
โดย
อ่า
กับนี่นะนี่เนาะกับแนมเห็นเครื่องปลูกของพังเพิ่นก็ดีใจแล้วมีหน้ามีในฮดมัน
ถึงได้บ่ต้า
แม่น
นั่นล่ะ
ออกมาออกผลเลยได้เอื้อยเพิ่นปลูกนะ
ข้อยว่าแนมมาเห็นเขียวทุ่มอยู่ว้ายว่าจั่นบ่เหลือแล้วน้ำสร้างเราบัดนี้ว่า
อ่า เพราะว่าหมากขาวโตนอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยก็ยังดีอยู่พอมันพอน้ำ
อ๋อ
ก็
โดยโดย
ตอนแรกขุดลงตอนแรกที่มันบ่เห็นน้ำมันเลยจากท่อมันเลยเสียกยาไว้หนึ่ง
อ่าโทษเนาะ
โดย
ว่าสิเข้ามามื้อนั้นน่ะบ่เห็นเนาะ ไปใช่เด้ว่าซั่นเนาะมีสมอยอยู่
โดย
เห็นแต่เถียงแต่แยะอยู่มื้อน่ะอ่า
แม่นนี่เข้ามาหาน้องจิตใจเพิ่นก็แวะเข้ามาอีกก่อนว่าซั่น
เนาะ
เป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะ
โด
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งไว้ซื้อน้ำเย็นๆกินนะพี่น้อง
ย
เหมาะแล้วอากาศร้อนๆนี่เนาะ
อ่ะน้องนาเนาะ
เด้
โดยโดยนี่ก็เป็นเงินทางพ่อฮัก
อโดยให้อยู่ดีมีแฮง
ของน้องแววตาเพิ่นนั่นแหละเนาะแบ่งให้ทางบ่อต้าไว้ใช้น้ำเมือกน้ำมันแล้วก็บ่อต้าเองก็
เนาะ
มาแบ่งเนาะทางน้องนาตื้มพี่น้องเอ้ยแบ่งปันกันเพิ่นแบ่งข่อยข่อยแบ่งเจ้าเนาะ
โดย โดยก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อโดยให้อยู่ดีมีแฮงสาธุ
โด ยโดยโดย สาธุเนาะ
ถูกเนาะ
ฮะจ้ะอ่าน้องนาเนาะอ่าขอแต่นี่แหละคืนเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อน
โดย โดยเจ้า
อ่าเบิ่งเบิ่ง
เราเบิ่งสวนผักสวนครัวเราแน่เนาะ
โดย
แต่เพิ่นปลูกนี่ยอมรับว่าเป็นมากได้เอื้อยเพิ่นปลูกเนาะ มึงเนี่ยหมักแตงก็กกน้อยๆนึงก็ อืม อันนี้ ป๋ามึงเนี่ยบ่เวียดเป็นเบิดละได้ต้นน้อยๆสิก็ได้ มีหัวกระป๋อมอีกบาทนี่ ว้านี่พี่น้อง นะ กระป๋อมด้วย หรือว่าอ่ากิ้งกาพี่น้องเอ้ยพูนแล่นเต้นไปแล้ว โอ้เอื้อยปุ๋ยเอื้อยปุ้ย ถือว่าปลูกกินเป็นได้พี่น้องนะนี่ฮะ โอ้
ทีนี้บ่าวต้านี่ได้พริกแล้วได้หาอยากลากได้หาเนาะ
เนาะรูปไล่รูปไล่อยู่
โดยสบายดี
โดยสบายดี
บ่าวต้าส่งอีกลางพริกเมียน้องปาวาน
เอาเนี่ยในข่าวตูนอยู่
หลายดีเนาะ
ปอนวมชกมวยนี่
อิหยังก็
นวมนวมมวยนี่
<laughs>
เห็นบ่
เออ
อ่าพี่น้อง
สกมวยว่าซั่นเนาะ
เอานวมมวยนี่คือเลยนี่
ไปทักทายทั้งน้องนาเพิ่นก่อนเนาะ
สำเร็จแล้วเด้อเนาะในการขุด สร้างเจ้าสร้างน้องนาเพิ่นแต่ว่าน้องนาก็เหย้าไปพี่น้องเอ้ยเพี้ยไป อ่าปวดแขนเจ็บแขนเบิดพุ่นว่าแขนไข้แขนบวมเบิด เพราะว่าซับเนาะสกัดหินดาน ออกเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังดีถ้าว่ามัน มีน้ำออกมาให้เห็นพอชื่นใจ เนี่ยเพิ่นก็สู้บ่ถอยเพิ่นก็ได้ อ่าโธ่ มะเขือมะแข้งเพิ่นนี่ลายได้พี่น้อง แต่ว่ายามเช้าพุ่นเนาะเอาใบมันสิซื่นเฮาสิแนมเห็นหมากมันชัดเจน นี่ โอ้มะเผ็ดบางอย่างเพิ่น อ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อบาดนี้เด้อเนาะก็ อ่าดีมุกดีใจน้องหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะก็มาแวะ อ่าอัปเดตอ่าเบิ่งทางอ่าหลุมน้ำสางน้องนาว่ามีน้ำออกหรือบ่ ออกที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเอา อ่าความ จังใดพยายามอยู่บนใดเนาะความสำเร็จอยู่บนหันคือ อ่าเพิ่นว่าอะไรเนาะพี่น้อง ก็จังใดก็ อ่าน้องนาเพิ่นก็เป็นคนขยันพี่น้องเนาะอ่าเอื้อยเพิ่นก็เป็นคนดุคนมัน ยกได้มาอยู่ร่วมกันลดเข้ากันอามลามพี่น้อง ปลูกสวนผักสวนครัวโอ้ยพอได้อยู่ได้เก็บได้อยู่ได้กิน มีแต่ว่าจักมือใดแล้วเนาะเพิ่นสิบอกข่าวดีเรื่อง อ่าจังใดอ่าไหวคอผูกคอต่อแขนกันพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นถ้าชมเบิ่งน้ำกันอีกเด้อเนาะมีแต่ว่าทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอตัวกลับบัดนี้เนาะลงพุ่นละพี่น้องเอ้ยไปเวียกไปงานต่อก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนจงอยู่ดีมีสุขร่ำรวยอ่าเงินทองเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย